สวัสดีครับ ขณะนี้ผมขับรถอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ เดินทางมาจากถนนกาญจนาภิเษก มุ่งหน้าไปสะพานพระนั่งเกล้าครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำเส้นทางการไปท่าน้ำนนท์โดยที่ไม่ต้องข้ามสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ขณะนี้ถึงสี่แยกบางพลูแล้วครับ ที่แยกบางพลูถ้าขับรถตรงไปนะครับ ก็จะไปสะพานพระนั่งเกล้า ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าอำเภอบางบัวทองครับ แต่วันนี้ผมจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าถนนบางกรวยไทรน้อย มุ่งหน้าไปทางวัดสวนแก้วครับ ให้สังเกตนะครับ ปั๊มพีทีทั้งสองฝั่งที่ถนนบางกรวยไทรน้อย ผ่านปั๊มแล้วให้ชิดซ้ายไว้ครับ เพราะว่าจะถึงวัดสวนแก้ว ถึงวัดสวนแก้วครับ เลยกำแพงรั้ววัดสวนแก้ว เลี้ยวซ้ายเข้าซอยครับ ซอยนี้คือถนนบางเลนซอย 5 วัดสวนแก้วจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นแหล่งที่จำหน่ายของเก่าของถูกของวัดสวนแก้วครับ เมื่อขับมาจนสุดซอยบางเลนซอย 5 ให้เลี้ยวขวา ถนนโยธาธิการนนทบุรี 2025 ครับ ขับรถตรงไปตามถนนเลยครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ แซงกันลำบากหน่อยแต่ปริมาณรถไม่มากครับ เมื่อมองเห็นทางด้านขวาครับเป็นสนามกีฬาของจังหวัดนนทบุรีด้านซ้ายคือวัดโบสถ์ดอนพรหม พ้นกำแพงวัดไปนะครับจะเป็นสามแยก ให้เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางศรีเมืองวัดโบสถ์ดอนพรหมครับ เมื่อเห็นสะพานอยู่ข้างหน้าให้ชิดขวาครับ ขับรถข้ามสะพานไปเลยครับสะพานนี้จะข้ามถนนราชพฤกษ์ เมื่อลงจากสะพานครับก็จะเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ นนทบุรี1ถนนเส้นนี้ขับตรงไปเลยครับเป็นถนน6ช่องจราจร ไป3กลับ3ขับตรงไปจนข้ามสะพานเจษฎาบดินทร์ครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ขับรถชิดขวาเพื่อข้ามสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ เพราะถ้าไม่ขึ้นสะพานด้านซ้ายก็จะไป เขตอำเภอบางศรีเมืองครับ เมื่อขับรถบนสะพานเจษฎาบดินทร์ให้ขับช่องกลางนะครับ เพราะว่าช่องทางด้านซ้ายมือก็จะไปออก สะพานพระนั่งเกล้าครับ ช่องขวาสุดก็จะไปทางเลี่ยงเมืองนนทบุรี จะไปท่าน้ำนนท์ต้องขับช่องกลางครับ ถึงตอนนี้ก็เบี่ยงออกซ้าย ตามป้ายจราจรครับ ตรงไปท่าน้ำนนทบุรี ทางด้านขวามือคือกรมราชทัณฑ์ครับ ส่วนที่เห็นกำแพงยาวๆทางด้านซ้ายมือนี้ก็คือ เรือนจำกลางบางขวาง ขับรถมุ่งหน้าสู่ท่าน้ำนนท์ครับ ใกล้จะถึงแล้วครับแต่เราตรงไปไม่ได้ครับเป็นวันเวย์ต้องเลี้ยวซ้าย เพื่อไปวนครับ ไปท่าน้ำนนท์อีกครั้งหนึ่ง เลี้ยวขวายูเทิร์นอีกครั้งเพื่อไปท่าน้ำนนท์ครับ เมื่อเห็นหอนาฬิกาก็เป็นอันว่าถึงแล้วครับท่าน้ำนนทบุรี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า จะนำเสนอคลิปใหม่ๆอีกครับ วันนี้ สวัสดีครับ